สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับผม สวัสดีไปทาง เอฟ ซี ช่อง YouTube รถดั้มสวยๆจารัตน์ที่เคารพรักทุกคนด้วยนะครับ เอา สำหรับเช้านี้ก็พามาดู เหลาน้อยครับ กำลัง ทำความสะอาดหม้อน้ำอยู่ โดยการอัดฉีดครับ อัดฉีดข้างหน้าเลยหน้าแผงเลยครับ เพราะว่าฝุ่นเยอะมากเลย มันเป็นฝุ่นเหมือน เหมือนฝุ่นคราบน้ำมันมาจับมาเกาะนะ ทำให้การระบายความร้อน ค่อนข้างจะ ตึงๆนิดหน่อยครับ โอ้โห อัดแบบใกล้ๆเลยครับ นี่ ทะลุไหมเรา เฮ้ย ทะลุมันก็รั่วดิ ไหนดูสิดึงถอยไปดิมันฝอยเยอะไหมออกฝอยไหม เออฝอยอยู่นึกว่าแหลม แล้วบอกทะลุอยู่ผมตกใจหมดเลย นี่ครับ ฝุ่นเยอะมากเลยตรงนี้ไอ้ฝุ่นคราบมันเกาะมันจะเป็นลวด ตอนนั้นเป็นระบบอินเตอร์ครับ เป็นโอ้เราเครื่องล้ม เอาใส่ขึ้น คราบมันมาเกาะตามพวกเนี้ยเยอะมากเลย ให้ฉีดให้มันสะอาดเลยครับ หม้อพักก็ไม่ได้ซื้อมาใส่ใหม่ เองจะฉีดเยไปตรงนี้เด้อ เนี่ย ระบบไฟมันเนี่ย ชั้นข้างหน้านี่มันจะเป็น ไอ้ข้างบนนี้จะเป็นอินเตอร์คูลเลอร์ แล้วก็ข้างหน้านี้จะเป็นตะแกรง ตะแกรงกันฝุ่นครับ ถัดจากตะแกรงกันฝุ่นนี้ไป จะเป็น oil น้ำมันไฮดรอลิกนะครับ oil น้ำมันไฮดรอลิกหรือว่าหม้อน้ำ หม้อน้ำของน้ำมันไฮดรอลิกนั่นเองนะครับ ถัดเข้าไปจากหม้อน้ำไฮดรอลิกข้างในนู่นสุดท้ายเลยเป็นระบบ ระบายความเรื่อเอ่อระบายความร้อนของเครื่องนะครับเป็นหม้อน้ำนะครับ ต้องผ่านไปตั้ง หนึ่งสองผ่านสองชั้นเลยอะหม้อน้ำอะกว่าจะถึงหม้อน้ำนะครับ เพราะว่า ระบายความร้อนไฮดรอลิกนี่ต้องอยู่หน้าหม้อน้ำอยู่แล้วเพราะว่าไฮดรอลิกร้อน เพราะฉะนั้นลมที่ปะทะเข้าไปก่อน ต้องไปเจอกับ oil ไฮดรอลิกก่อนเพื่อทำให้ ไฮดรอลิกนั้นลดความร้อนได้ดีขึ้นนะครับ เขาก็เลยออกแบบให้ oil ไฮดรอลิกอยู่หน้าหม้อน้ำนะครับ เพราะว่าเวลาทำงานจริงๆนะครับ ไฮดรอลิกร้อนมาก แล้วตัว oil นี่แหละจะเป็นตัวที่ ช่วยให้ระบบไฮดรอลิกเย็นลงนะครับระบายความเย็นได้ดีนะครับ เพราะว่าไฮดรอลิกจะวิ่งผ่านมา oil เนี่ยครับวิ่งผ่าน oil เหมือนหม้อน้ำเลย เหมือนกันเลยครับ เพราะฉะนั้น ความร้อนก็ขึ้นได้นะครับ ความร้อนนี่มีปัจจัยเยอะ หนึ่ง แผงหน้านี้ตันครับ แผงหน้านี้ตันทำให้เกิดความร้อนได้สอง หม้อน้ำตัน ทำให้เกิดความร้อนได้ สาม พัดลม ใบพัดลมหมดคุณภาพ คือใบเก่าเวลาใช้งานร้อนๆไปใบมันจะอ่อน พอใบอ่อนปุ๊บ ไม่ค่อยมี ความแรงในการดูดอากาศนะครับนี่ครับพัดลมก็มีส่วนสี่ ไดชาร์จหย่อนสายพานหย่อนนั่นเองนะครับมีส่วนห้า ลูกปืนปั๊มน้ำแตกก็มีส่วนในความร้อน หก ไดชาร์จ ลูกปืนไดชาร์จแตก ก็มีโอกาสทำให้เกิดความร้อนนะครับ ลูกปืนไดชาร์จแตกทำให้เกิดความร้อนไม่พอ ยังชาร์จไฟไม่เข้าด้วย นี่คือสาเหตุ ที่เราต้องดูครับ ก็มีหลายหลายหลายอย่างนะครับมีหลายประเด็นนะครับ แล้วก็ เรื่องการอุดฟองน้ำข้างๆนี่ก็สำคัญอีกอีกตัวหนึ่ง อุดฟองน้ำข้างๆเนี่ย ถ้าเราไม่อุด พัดลม มันดูดความร้อนเหมือนกับดูดวนมาจากเครื่องอ่ะ ความร้อนกับเครื่องมันลอดมาข้างหน้าได้ลอดมาข้างหน้าปุ๊บมันก็ดูดดูดดูดอากาศร้อนเข้าไปคืน เนี่ย มันก็จะประมาณนี้ครับ อู้ควันออกเลยเห็นไหม เพราะฉะนั้นต้องอุด อุดหม้อน้ำให้ดีที่สุดเลยครับ อุดให้ดีๆเลย อืมให้เราล้างให้ยิงให้มันนั่นนาไปสะอาดไปเลย วันนั้นได้ยิงกันไหม ไม่ได้ล้างหรอมั้ง หม้อน้ำอ่ะ ไม่ได้ยิงบ่ นาน กว่ามันจะผ่านไปข้างในอู้ ยังนานอ่ะ นี่ขึ้นไปเปิดดูดิ เปิดฝากระโปรงข้างบนอ่ะ มันสาดไปถึงข้างในไหม เอาขึ้นตรงนี้เลยป่ะ โอ้ขึ้นทางลัดเลยเอากระโดดเลย รวบ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนหน่อย โอ้วันนี้เดดออกไปเนาะจะได้วิ่งดินไหมเนาะ ไม่ถึงเลย
ก็ต้องฉีดจาก
ไม่ถึงหม้อน้ำเลย
ต้องฉีดจากข้างในนะ
นี่เห็นไหมขนาดใช้อัดฉีดฉีด ยังเข้าไม่ถึงหม้อน้ำเลย เนี่ยต้องมาฉีดอันนี้ไปเลยฉีด ตัดเครื่องแป๊บเดียวเองเมื่อกี้ร้อนเร็วเท่าวะ อู้ นอกแล้วเนาะ อู้ ร้อนเลย ลงไปข้างล่างไหม เดี๋ยวพี่จะยกอันนี้ให้ ดูครับช่างเอ สงสัยเขาไม่เอากลับบ้านว่ะ ได้เงินจากผมไปปุ๊บ ไปอาลาเลยครับ ดู อุปกรณ์นี่สงสัย สงสัยแถมไว้ให้ผม เออ ดีเหมือนกันเว้ยมีช่างเอแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน เอาใจลูกค้าดีมากเลย มาทำเอให้ไม่พอครับยังแถมเครื่องมือ ทำมาหากินไว้ให้ด้วย ดีมากเดี๋ยวให้เราเอาไปเก็บในบ้านก่อน ถ้ามาก็ผมจะบอกว่าไม่เห็นครับ เอ้าผมไม่เห็น เราเนาะ หลายบาทเด้นี่ เมื่อวานลุยซะจนค่ำมืดเลยช่าง ช่างเอในตำนาน เดี๋ยวให้เรามายิงแผงนี้ด้วยมั้งนี่ ตันไหมแผงเอ โอ้ตันเหมือนกันนะเนี่ย ให้มายิงข้างหน้าตรงนี้หน่อย หน้าแผง เช็ดหน่อย เช็ดกระจกหน่อย ยิงตรงนี้เลยเหล่าเด้อ เนี่ยแผงเอ ยิงข้างหน้าเนี่ย ให้มันสะอาด มาส่งปืนมา ขยับเครื่องมา ไว้ตรงนี้ สายมันไม่ถึง นี่ไว้ตรงนี้ไว้ตรงนี้ เออ โอ้ซีนนี้มันจะรั่วแล้วนะ เฮ้ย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  พวกไอเนี้ย ที่มันรั่วเร็วๆเพราะว่าเราไปขุดดินฝุ่น ถ้าไปขุดดินฝุ่นมันจะมาเกาะแถวนี้แหละ นะครับก็บอกมันจะมาเกาะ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 วงนี้ปุ๊บพอมันลง ฝุ่นมันก็เข้าได้เนี่ยเข้าไปโดนซีลเนี่ย ทำให้ซีลรั่วเร็วครับแต่ถ้าไปยืนงานหนองงานหลวงอ่ะ อันนั้นไม่ค่อยเท่าไหร่ครับเพราะว่า เอ่อ ดินมันเปียก ไม่ค่อยรั่วเร็วครับแต่ถ้าไปลอกนา ลอกหน้าดินแล้วเรียบร้อยเลย รั่วเร็วครับรั่วเร็ว ต้องใช้น้ำแฟบนะครับ ตอนเช้าเราก็เอาน้ำแฟบมา ชโลมกับผ้ามาถูถูถูก่อนจะทำงาน ถ้าเรารักษาตอนนี้ได้มันก็จะใช้ทน ถ้าเรารักษาไม่ได้ถ้าฝุ่นเกาะเยอะๆมันก็จะรั่วเร็วครับ นี่หลักการจริงๆเลยครับ วันนี้น่าจะได้ เอา ส้มลายลอง ปฏิบัติการนะครับวันนี้ ผมก็จะอยู่ดูอาการ วันนี้ต้องอยู่ดูอาการครับหลังจากฟิตเครื่องมาใหม่ต้องดูอาการดูความร้อน นะประกอบไปด้วยครับต้องสังเกตดูก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน ขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะครับผม สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสังเกตการ การทำงานของเจ้าส้มลายกันนะครับวันนี้